นี่ก็คือ HK สี่หนึ่งเจ็ด เวอร์ชันดั้งเดิมนะครับหรือตัวดั้งเดิมนั่นเองนะครับและนี่ก็คือ HK สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมที่ใครหลายคนเอาไปเล่นนะครับและที่สำคัญก็คือแชมป์ พี บี เอ ซี สองพันยี่สิบสาม ก็เอาไปเล่นด้วยเหมือนกันนะครับผมนะเราก็เห็นกันมาเยอะแล้วนะกับ HK สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมเนี่ยเออ HK สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมเห็นมาเยอะแล้วเนาะอ่ะเรามาดู HK สี่หนึ่งหก กันบ้างนะผมเอออ่ะ HK สี่หนึ่งหก นะครับผมนี่ครับผมนะไงเอ่อเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะแตกต่างยังไงกับไอ้เจ้าตัว HK สี่หนึ่งเจ็ด นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ จะว้าวหรือเปล่าไม่รู้นะครับคลิปนี้นะก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องตั้งเพจมันด้วย ถ้าไม่กดแล้วก็ฉันจะเอา HK สี่หนึ่งหก กลับไปยิงตูดพวกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู HK สี่หนึ่งหก ก็คือเดี๋ยวเราให้ดูสเปคปืนก่อนละกันนะครับก่อนที่จะไปเทียบกับ HK สี่หนึ่งเจ็ด นะครับผมแต่ผมจะสรุปเอาแบบว่าที่ผมเข้าใจแล้วกันเนาะผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกแต่รู้แค่ว่า HK สี่หนึ่งหก เนี่ย power เนี่ยมันน้อยกว่าตัว HK สี่หนึ่งเจ็ด นะครับผมแต่ว่าเรื่องความแม่นยำเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยไอตัว HK สี่หนึ่งหก เนี่ยน่าจะยิงง่ายกว่านะครับน่าจะยิงง่ายกว่าเลย ก็คือไอตัว HK สี่หนึ่งเจ็ด เนี่ยตัวดั้งเดิมเนี่ยคือมันก็มันก็ยิงยากนะเออมันก็ดีดเอาเรื่องมากๆเลยมันดีดสัสๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเทียบกับตัว HK สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมเนี่ยนะครับผมเออเราต้องมาเทียบกับตัว HK สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมแล้วล่ะนะครับอ่าเรื่องเรื่อง power เนี่ยแน่นอนนะครับว่า HK สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมเนี่ยทำได้ดีกว่าตัว HK สี่หนึ่งหก นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรื่องความแม่นยำเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ยลองเทียบให้ดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างที่แตกต่างนะครับผมนะเออเรื่องความแม่นยำเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่า HK สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมเนี่ยความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบ แต่ว่าตัว HK สี่หนึ่งหก อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับผมอ่าแต่เรื่องค่าแบบระยะหวังผลอะไรเงี้ยก็นะครับไอไอนี่คือค่าระยะหวังผลปะเอออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมอ่า H recoil V recoil นะครับผมก็นะมีความแตกต่างกันเอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปยิงให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมส่วนใครที่รู้รายละเอียดเนี่ยก็นะเนี่ยลองเช็คกันดูเลยนะครับเทียบสเปคนะสามปืนนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมอ่าเป็น HK เหมือนกันนะครับอ่ะหน้ากากผมใส่หน้ากาก pbth นะครับผมแล้วก็เรื่องไอเทมเนี่ยก็เอาให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนาะว่าเออผมใส่ฉายาอะไรผมใช้ไอเทมอะไรนะครับผมเอาให้ดูก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะว่าในเกมมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะอะไรก็ช่างกันตอนนี้เรามาลองปืนนะครับผมอันนี้คือคลิกย้ำๆนะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ลองปืนเองโอ้โหมันโหดจังวะโอ้ยขนาดนี้เลยเหรอแม่นกันจัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับผม นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเออแต่มันก็ยิงง่ายนะคนดู แต่ความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่าไอ้ hk สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมเนี่ยมันยิงง่ายกว่าเนาะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แย่เลยนะ ยิงดีอยู่นะ ทำไปเล่นไปนี่เรียบร้อย นี่นี่ โอ้ทำดีอยู่นะ โอ้ ดูดิกระเด้งเข้าหัวดีจังเลยนะครับ โอ้ใส่ฉายาคุมเนี่ยก็ดีแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยดีอยู่นะ เรียบร้อยครับผม <laughs> หามุมที่ใช่นะครับเดี๋ยวเราก็ ไหลลื่นไปเองนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไหลลื่นไปเองนะอันดาเฮช็อตยูโน่อ่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  กูกูขึ้นเลยเอาศพนี่หว่าโอ้โห ยืนนิ่งทำไมอ่ะทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรของนายอ่ะ ดูดิ หามุมที่ใช่ครับเดี๋ยวเราก็ยิงได้เอง <laughs> โอ้ไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่นถ้าอย่างนี้สิไหลลื่นโอ้โหนี่บอกเลยว่าถ้าใส่ยาคุมมานี่น่าจะยิงง่ายกว่านี้อีกนะครับ อุ้ยผมว่ารวมๆมันโอเคนะผมว่ามันดีนะเนี่ย ยิงดีนะครับ ยิงดียิงดี Headshot you know อะครับอย่าเดา เดี๋ยวไปใส่ยาคุมดีกว่านะครับ เป็นความไอ้นี่ผมนะเป็นความถนัดของผมนะผมคิดว่าใส่ยาคุมมันน่าจะโอเคอ่ะ อันแน่ถือสาบง่ามมาแบบนี้อันตรายนะพี่ เรียบร้อยครับผมนี่ก็คือตาแรกนะครับที่ได้ลอง hk สี่หนึ่งหก นะครับผมโอ้โห ผมบอกเลยว่าผมซอยตืดอยู่ที่บ้านเนี่ย <laughs> เออยืนซอยอยู่ที่บ้านเลยรีวิวปืนเปล่า <laughs> รู้จริงๆเลยโอเคเดี๋ยวก็เราจะใส่ฉายาควบคุมแรงทีมนะครับมันอาจจะขัดใจคนดู หลายๆคนนะว่าแบบว่าเฮ้ยโหใส่ลั่นมันก็โอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอออาจจะขัดใจนะครับอาจจะมีขัดใจบ้างอุ้ยเล่นห้องเดิมดีกว่าเนาะเปิดซองด้วยกู แต่เราจะเล่นฉายาเราจะเล่นปืนนี้เนี่ยสิ มา นี่สีเขียวเป็นเงินเลย <laughs> เอานี่ <laughs> มาเฮ้ยเห็นนะเนี่ยคนดูเห็นนะเนี่ยเออเนี่ยเพิ่มความเก่งก่อนเดี๋ยวเพิ่มความเก่งก่อน เดี๋ยวยิงยิงได้ดีแน่นอนนะครับผมเพิ่มความเก่ง เฮ้ย มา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 เพิ่มความเก่งก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยิงไม่โดนเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาเด้ มาเด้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 เห็นนะเว้ยไม่จะไม่เห็นนะเว้ย มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้โธ่บอกแล้วบอกแล้วใส่ใส่แว่นแล้วเพิ่มความเก่งนะครับ อ่าเพิ่มความเก่งนะ <laughs> มาดิมาดิ โอ้โหยิงแรงด้วยเดี๋ยวประเด็นน่ะ มันก็ไม่ได้แรงกว่า hk สี่หนึ่งหก เอ้ยสี่หนึ่งเจ็ดหรอก ผมผมยัด damage ด้วยผมมี damage ของหน้ากาก พี ดี แล้วก็หัวกระสุนนะครับผม เออแต่ว่าใส่แชร์ควบคุมแรงถีบมันก็ลด damage ลงอะเนาะ แต่มันแรงตั้งยี่สิบเก้าเลยนะ มาเด้มาเด้ มาดิครับมาดิครับ เฮ้ย ไม่โดนหรอวะ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยดูดิโอ้ยโอ้ยเกินเกินโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ดูดิครับ โอ้ไม่โดนไม่โดน โดนแหละแต่มันไม่หัวเนี่ย เออเฮ้ยเพื่อนจัดการหน่อยซ้ายเรียบร้อยสวยครับ เรียบร้อยครับหน้าก็มีครับ โอ้โหทีเจ็ดเจ็ดเฮ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน <laughs> เออมีของเล่นไหมวันนี้มีของเล่นอ่ะมีของเล่นมีของเล่น เออธรรมดาที่ไหนเราเถอะ แต่ผมมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วเออ double kill เออ <laughs> ชอบเลยวะ นี่เป็นไงเราโอ้โถใส่แว่นนี้แล้วเพิ่มความเก่ง เก่ง เก่งจัด อืม เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเราเข้าเหรอ มาดิครับ มาดิครับ headshot you know ไปดิครับโอ้โหยโอ้โหย โอ้ย สวย โอ้โหไม่โดนหัววะเฮ้ยไม่โดนหัวว่ะจัดไปเลย snipe เพื่อน เล็งยิงฝั่งตรงข้ามเลย โดนนะนะคนดูไม่ใช่ไม่โดน แต่เรื่องความแรงก็เนาะตามที่เราดู ดูกันตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เอช เค สี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เนี่ยนะครับผมทำได้ดีกว่านะ เออทำได้ดีกว่านะครับผม hk สี่หนึ่งเจ็ด เนี่ย นะครับผมโดยเฉพาะตัวเลคาโมเนี่ย อันนั้นเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ โอ้ยผมเกือบตายโอ้ดูกระทิมดิ อุ้ยเกินไปพี่เกินไปโอ้ยไอ้ไรช่วยด้วย ว้ายกูแตก ฝั่งตรงข้ามยิงไม่เกรงใจทีมผมเลยอะฮะ นี่นะ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิอย่าเออผมใส่แว่นเพิ่มความเก่งอยู่ตอนนี้ ใส่แว่นเพิ่มความเก่งอยู่ เอ้ยหลับดิครับโอ้โหไปเลยพี่โอ้ยอัดตัวยับยับอัดตัวยับยับ แต่อัดตัวมันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่อะผมมองว่า hk สี่หนึ่งเจ็ด เลยครับพวกมันแจ่มแมวกว่าแน่นอนดิ ไอไอนี่แรงกว่านะ power มัน มันแรงกว่าเออ power มันเยอะกว่า แต่เรื่องการยิงนะเอาจริงๆแม่งแทบไม่ต่างเลยนะ ไอตัวสี่หนึ่งหกก็ดีกว่าหน่อยเอง โอ้โหหัวแตก ดู ดูดิครับ ดูดิครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นอุ้ยเหลือตัวท้ายเดี๋ยวพี่ปิดเอง เดี๋ยวพี่ปิดเองเอา เพื่อน เล็งตัวเดียวกันอีก อุ้ยสามสิบหกตายเก้าคิดเอาว่าปืนดีขนาดไหนเอ้ยไม่แว่นมันดีแว่นมันดี โอเคมาเรามาลุยด่าน Supply Base กันนะครับผมก็คือขอบคุณหัวมาที่เปลี่ยนด่านไปเรื่อยเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปห้องอื่นไงคนดูเราก็ยังเล่นห้องเดิมได้นะครับผมมาครับผม หามุมที่ใช่นะครับผม headshot เดี๋ยวยูโน่ไปครับดอกนี้ครับ โอ้ยสี่เจ็ด นะถอดแว่นแล้ว เราไม่มีความเก่งแล้วตอนนี้เรามีแต่ความกากแล้ว มา เฮ้ยยังไม่โดน เราตรงนี้นี่รอมุมนี้รอมุมนี้ เดี๋ยวใครมานี่เราซัดมาเลยโอเคไหม โอ้โหเรียบร้อยครับอาครับ อือหือ จะทำยังไงดีเนาะ Double kill ไปครับ บอกเลยว่า บอกเลยว่าได้ครับ จังหวะนี้ได้แน่นอนครับ อืม เมื่อกี้เราเห็นแวบๆเดี๋ยวสวนก่อนสวนก่อน เพื่อนลุย สวยโอ้โหทีมงานคุณภาพแบบนี้ ทีมงานคุณภาพแบบนี้ ทีมงานคุณภาพแบบนี้ โอ้โห โอ้โหทางซ้ายก็มา ไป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  อันเด้ ขออีกทีพี่ กู เรียบร้อยหลับ เดี๋ยวนะ รีวิวปืนเปล่า <laughs> แน่นอน เอ้ามาไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูตกใจกูยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย โอเค สวยครับสวยครับ เฮ้ยจะตายแล้วนะตัวนั้นนะเอ้าบ้านเรามาเพื่อน ว่าแต่หมดว่าแต่หมด เกือบไปยกครัวแล้ว <laughs> เกือบไปยกเขาแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรยังไงโอ้โหเจ็บนะน่ะ ไม่ตายครับไม่ตาย เฮ้ยบิ๊กเด้งเออ นะ ออกมาไหมล่ะ เลือกที่จะยิงคนอื่น เลือกที่จะไปยิงฉันคนนี้อย่างงั้น โอ้โห นี่นายก็ใจกล้าดีเนี่ย อย่า อย่า ไม่ไหวแล้วเล่นดาบแม่งเลย <laughs> ไม่เล่นแล้วปงปืนอะ ระวังนะตรงนี้ เรียบร้อยมีดหวดยับ <laughs> โอ้ยดูดิครับดูดิครับ ยิงง่ายนะแต่ว่า ไอ้นี่เนาะ มันลั่นช้าเนาะใช่มันยิงง่ายครับแต่มันก็ลั่นช้า เออแต่ปืนอย่างนี้จะให้ลั่นเร็วก็ยังไงอยู่ <laughs> แต่ก็ดีครับมันก็ นะฮะ ผมก็มองว่ามันยิงง่ายก็แทบจะไม่แตกต่างจากตัวเลคาโมสักเท่าไหร่แต่ก็พูดตามตรงว่าด้วยเรื่องสเปคปืนอะไรเงี้ยตัวเลคาโมเขาทำได้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ มา ผมไปลองเช็คมาแล้วถ้าผมตัด green screen เนี่ยก็แน่นอนว่าแว่นผมมันก็สีเขียว <laughs> มันก็ตัดแว่นผมไปด้วยเลยนะครับแว่นผมมันก็ นะครับสีมันก็ไม่เขียวไงเออเพราะฉะนั้น ผมอาจจะ อาจจะไม่ตัดขอบเขียวออกนะครับ <laughs> คนดูรำคาญกูแน่เลยนะคลิปนี้ <laughs> เออแต่แว่นแต่แว่นมันเสริมความเก่งนะครับผมแว่นมันเสริมความเก่งแล้วใครมาวิ่งมองหน้ากูเนี่ย เออเห็นสกอร์ฝั่งตรงข้ามแม่งนำนะครับเราก็เลยมาลองอยู่ฝั่งนี้ดู ดูซิว่าเอาปฏิหายแล้ว ยิงเช็คไปก่อนยิงเช็คไปก่อน เฮ้ยระวังพี่ อุ้ย ทำหนึ่งนะ นี่ไง อุ้ยแสดงว่าฝั่งตรงข้ามไม่ธรรมดาอุ้ย อุ้ย เข้าใจแล้วว่าทำไม
Mission success.
ทำไมสกอร์ฝั่งตรงข้ามถึงได้นำทีมฝั่ง น้ำเงินนะครับโอ้โหเมื่อกี้ รุ่นหัวทีมผมมันว่าเล่นเลย โอ้โห ยศน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ ยิงสุ่มไปก่อนเผื่อออกมาแล้วเราโชคดีได้ยิงหัว นะครับกระสุนมันเยอะไม่เป็นไรยิงเถอะ นั่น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 อยู่ตรงซ้ายครับอยู่ตรงซ้าย ยังไงวะเนี่ย โอ้ เอาเดี๋ยวไป หนึ่งลูกไปเออโอ้โห <laughs> หัวจะปาระเบิดแทบแตกกูแทบตาย ไปจ้า เฮ้ย ผมเล็งตรงหัวแล้วว่ากระสุนมันออก มันเป้าเป้าไปอยู่ตรงกลางใช่ไหมกระสุนมันออกล่างๆอ่ะเออเอาใหม่มาเดี๋ยวไปยิง headshot ในยูโน่ให้ท่านผู้ชมดูแลกัน มีมาขนาดนี้แล้วต้องไปแล้วล่ะนะครับหยุดไม่ได้แล้วนาทีนี้ถือปืนให้มั่นครับผม ไปครับถือปืนให้มั่นครับกูบอกว่ากู ไอเราก็พูดอยู่แหละว่าถือปืนให้มั่นหวังว่าจะไม่โดนยิงเข้าหัว นะครับ ยังไม่ทันจบประโยคเลยกูโดนยิงเต็มๆเลยเนี่ย หัวคราบหัวคราบ กรอบเลยเดี๋ยวหัวผมอะ ว้ายแทบแตก กูแทบตายกูยิงโดนบ้างไหมน่ะ รู้สึกว่าเริ่มเริ่มเล่นไม่ดีแล้วผมเนี่ย ไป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 เพื่อนไป นี่ลองคิดสภาพถ้าตัวนี้เป็นตัวเลคาโมบ้างจะเป็นไงวะ <laughs> จริงไหม เอช เค สี่ เจ็ด ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเลคาโมบ้างจะเป็นไง Triple kill
Blue team win.
จบเลย ไม่งั้นนี่ผมคงได้ยิงแบบ headshot you know ไปแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.